สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีทำเงินนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกว่าวิธีการนำเข้าสินค้าแบบไม่ต้องสต็อกนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่จะทำเงินกันได้นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเราสามารถทำเงินโดยที่เอาสินค้านำเข้ามาขายบนออนไลน์ แล้วที่วิเศษสุดคือเราไม่ต้องสต็อกของนะครับ เดี๋ยวผมจะมามาบอกนะครับว่าเราจะทำยังไงกันได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คสัญญาณภาพนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใครเข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ก่อนเลยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คสัญญาณก่อนนะครับ ใครเข้ามาก็ทักทายแล้วกดแชร์กันเข้ามานะครับ อ่า เสียงโอเคนะครับ ภาพโอเค เดี๋ยวผมขอแชร์ตัวเองหน่อยนะครับ ขอแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่ง ใครเข้ามาก็ทักทายกันเข้ามานะครับ หัวข้อวันนี้เนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นการทำเงินได้นะครับ โดยเราเรียกว่าใช้พลังทวีก็ว่าได้ก็ว่าได้นะครับ หรือใช้เขาเรียกว่า leverage นะครับ เรียกว่า leverage กันนะครับ ก็คือเราไม่ต้องสต็อกนะครับ ไม่ต้องสต็อก แล้วแถมเราใช้เงินคนอื่นเนี่ย เอาเงินคนอื่นเนี่ยไปสั่งสินค้านำเข้าอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีบอกเทคนิคครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอแชร์ตัวเองก่อนนะครับ โอเค ขอแชร์ตัวเองนิดนึงนะครับ ขอแชร์อีกนิดนึง โอเค นะครับ เรียบร้อย อ่าวันนี้เนี่ยก็จะมาบอกเทคนิคนะครับ มาบอกเทคนิคนะครับ ว่า เรามีวิธีการนำเข้าสินค้า แล้วเราไม่ต้องสต็อกของก็ได้ด้วยนะครับ ก็คือเรามาทำเงินนะครับ มันเป็นการทำเงินโดยที่เรียกว่าไม่ต้องสต็อก นำเข้าแบบไม่สต็อก มันมีความหมายคือนอกจากไม่สต็อก ก็คือมากกว่านี้ก็คือเราไม่ต้องซื้อมาก่อน ก็คือเราขายได้ก่อน แล้วค่อยไปสั่งซื้อทีหลัง ความหมายก็คือเราไม่แทบจะไม่ต้องลงทุนก่อนนะครับ แล้วถ้าดีกว่านั้น ถ้าทำได้ดีกว่านั้น ขึ้นไปอีก นอกจากไม่สต็อกแล้วเนี่ย เรายังสามารถไม่ต้องควักเนื้อของเราเองด้วย ใช้เงินคนอื่นไปซื้อนะครับ เอาเงินคนอื่นไปซื้อ เรียกว่าเราใช้พลังทวี หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า leverage นะครับ มันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ถูกไหมครับ ไม่สต็อกแถมใช้เงินคนอื่นเนี่ย ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นการขายแบบเทพๆกันเลยนะครับ เป็นการขายแบบกันเป็นการขายแบบเทพกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน โอเค ขอแชร์อีกนิดนึง เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน โอเค คืออย่างนี้นะครับ การนำเข้าเนี่ย การนำเข้าส่วนใหญ่ มันจะมีสองรูปแบบนะครับ คนส่วนใหญ่ก็คือการจะนำเข้าแบบสต็อกนั่นเองนะครับ อันนั้นคือผมก็จะไม่บอกว่าวิธีไหนดีหรือไม่ดี จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับวิธีไหนดีไม่ดี แล้วก็ไม่มีอะไรดีกว่ากัน ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ อยู่ที่ความถนัด อยู่ที่ความต้องการ อยู่ที่ความชำนาญ อยู่ที่ความถนัดของตัวเองนั่นแหละนะครับ บางคนนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นสองวิธีแล้วกัน วิธีแรกก็คือนำเข้าแบบสต็อก ซึ่งคนส่วนใหญ่จะทำวิธีนี้นะครับ คนส่วนใหญ่ทำวิธีนี้ก็คือสั่งสินค้านำเข้าแบบสต็อก ในที่นี้ผมจะพูดถึงการนำเข้าเอาสินค้าจีนเป็นหลักนะครับ เอาสินค้าจีนเป็นหลัก ส่วนนำเข้าสินค้าจากที่อื่นประเทศอื่น ก็ คล้ายๆกันนะครับแต่ผมขอพูดเอานำเข้าสินค้าจีนในที่นี้ก็จะพูดถึงการนำเข้าจากเว็บไซต์ AliExpress นะครับ นำเข้าจากเว็บไซต์ AliExpress ซึ่งการนำเข้าจากสินค้าจีนเนี่ยมันมีหลายเว็บนะครับเว็บอื่นๆ ก็ ทำทำนองเดียวกันแต่ ในที่นี้ผมจะพูดถึงเว็บไซต์ AliExpress เพราะผม ใช้บริการของเว็บนี้อยู่และ ทำอยู่จนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับ วิธีแรกคือนำเข้าแบบสต็อกนะครับนำเข้าแบบสต็อกก็เป็นวิธีที่ คนทั่วไป ทำอยู่นะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับใคร ก็เหมาะสำหรับคนที่ ซื้อมาแล้วก็ต้องมีของเอาไว้อยู่ในมือนะครับแล้วเป็นคนที่ต้องขาย เป็นประจำเช่นออกมาไลฟ์สดขายแล้วก็มีของพร้อมส่งเออ ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ ขายของแล้วให้มีของพร้อมส่ง ทันที แบบถ้าแบบนี้ คุณก็ต้อง นำเข้ามาแล้วก็เอามาสต็อกเอาไว้นะครับแล้วถ้าขายได้ก็พร้อมส่งขายได้พร้อมส่งเหมาะสำหรับคนที่ ขาย ไลฟ์สดขายบน Facebook ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย หรือโพสต์ขายทุกวัน หรือขายออนไลน์หรือขายออฟไลน์มีหน้าร้าน แล้วก็มีของพร้อมส่ง นะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ โอเคนะครับ แล้ว แต่ที่สำคัญวิธีนี้คือ คนที่สั่งของแบบนี้ก็จะต้องใช้ทุน นะครับใช้ทุนตัวเอง เพราะถ้าสั่งซื้อแล้วมาสต็อกไว้ก่อนนะครับต้องมาสต็อกไว้ก่อนเพราะฉะนั้น ต้องมีทุนของตัวเองก่อนนะครับ อ่า แล้วมันก็เป็นวิธี พื้นฐานเหมาะสำหรับคนที่นำเข้ามานะครับแล้วขายแบบ ขายแบบพร้อมส่งนะครับ ทีนี้ ผมจะมาพูดวิธีอีกวิธีหนึ่งวิธีที่สอง การขายสินค้านำเข้า จากจีน ไม่ใช่ เป็นวิธีแรกวิธีเดียวก็ได้ในยุคนี้นะครับ เราสามารถ ขายสินค้านำเข้าจากจีน แบบไม่สต็อก ได้ นะครับเป็นวิธีที่สอง วิธีที่สองเนี่ย เป็นการใช้เรียกว่า leverage หรือพลังทวี นะครับ ก็คือไม่สต็อก แล้วถ้าเราทำได้ แบบ ไม่สต็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่า dropship เนี่ย dropship นะครับภาษาอังกฤษว่า dropship ถ้าเราทำ dropship ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรา จะ ไม่ต้องควักเนื้อของตัวเองในการไปซื้อสินค้าก่อนเรา ใช้เงินคนอื่นไปซื้อเลย ดีไหมครับ ขายได้ก่อนรับเงินเข้าบัญชีเรา เสร็จแล้วหักกำไรเก็บไว้เข้ากระเป๋า แล้วที่เหลือ ที่เหลือคือยอดขายเมื่อกี้นี้หักกำไรที่เหลือก็ไม่ใช่เงินเราที่เหลือก็ไม่ใช่เงินเราเป็นเงินจากผู้ซื้อ เอาเงินผู้ซื้อเนี่ยไปสั่งซื้อสินค้าส่งให้ลูกค้า อันนี้คือขายแบบไม่สต็อกแล้วไม่ต้องใช้เงินทุนเราเห็นไหมครับ วิธีนี้เนี่ยมันเป็นวิธีที่เราไม่ต้องไม่มีความเสี่ยงเลย ไม่เสี่ยงก็คือไม่ต้องใช้เงินเราตัวเอง ไม่มีเสี่ยงการขาดทุน ไม่ต้องเสี่ยงเอาของมาสต็อกของแต่ไม่ต้องกลัวว่าเอามาสต็อกแล้วของจะขายไม่ได้นะครับ แล้วของจะเสียหายสต็อกบวมนะครับ ถ้าใครอยากจะมีรายได้ มีอาชีพ มีธุรกิจแบบเนี้ย โดยที่ไม่ต้องเสี่ยง โดยที่ไม่ต้องซื้อของก่อน โดยที่ไม่ต้องสต็อกของก่อน โดยที่ไม่ต้องใช้เงินตัวเองสักบาท ก็ใช้วิธีที่สองนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าอ่าแล้ววิธีที่สองนี้มันมีวิธีการยังไงในการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาใช้วิธีการที่ผมได้ทำจากเริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้ผมก็ยังสามารถนำเข้าสินค้าจีนจากเว็บ AliExpress มาขายแบบไม่ต้องสต็อก มาขายแบบไม่ต้องใช้เงินตัวเองสักบาทนะครับ แล้วก็มีกำไรมีรายได้เข้ามาทุกเดือนนะครับ มีรายได้เข้ามาทุกเดือน แล้วรายได้นั้นมันเป็นรายได้ที่เรียกว่าสบายๆนะครับ เงินเข้าแบบสบายๆ เงินเข้าแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ แล้วก็เราไม่เหนื่อยด้วย ไม่เสี่ยงด้วยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการเริ่มแรกกันยังไงนะครับเริ่มแรกเนี่ย ถ้าเรานำเข้าต้องการนำเข้าจากเว็บไซต์ AliExpress นะครับ เอาเอาวิธีการของผมแล้วแล้วกันนะครับ เอาเคสของผมเลยนะครับ แล้วถ้าใครสนใจก็ไปลองทำตามดูได้นะครับ อันนี้ไม่ไม่หวงไม่ปิดกั้นลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็จะมาถ่ายทอดจากประสบการณ์นะครับ ที่ทำมาแล้วก็มันสร้างรายได้สร้างกำไรมา เรียกว่า จากที่ไม่เคยมีรายได้บนออนไลน์ ก็มีรายได้บนออนไลน์เข้ามา จากเรียกว่าจากศูนย์ก็ได้ จากติดลบก็ได้ เมื่อก่อนก็จากติดลบด้วยซ้ำไปนะครับทำให้ ทำแบบเนี้ยคือ dropship อย่างเงี้ยวิธีเนี้ยไม่ต้องสต็อกเนี่ยไม่ต้องใช้เงินทุนตัวเองเนี่ย ซึ่งมันทำให้เรา มีรายได้ จากติดลบ แล้วก็ปัจจุบันนี้ เราสามารถที่จะมีอาชีพหลักเป็นรายได้หลัก นะครับแล้ว มันก็ยั่งยืนด้วยนะครับ อาชีพหลักและยั่งยืนแล้วเงินก็จะเข้าอย่างสม่ำเสมอ แล้วเงินเข้าแบบทวีคูณมากขึ้นมากขึ้นนะครับเริ่มต้นจาก ถ้าเป็นกราฟก็จากศูนย์แล้วก็ขึ้นตลอดอย่างนี้เลยนะครับขึ้นตลอดอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีขึ้นขึ้นลงลงไม่มีนะครับมันขึ้นขึ้นอย่างนี้ตลอด เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันขึ้นอย่างนี้เพราะอะไรนะครับเพราะอะไร นะครับ เริ่มแรก ก็คือเราต้องไปศึกษา ครับเริ่มแรกเลยเราไปศึกษาเรียนรู้ จากเว็บไซต์ที่ชื่อ AliExpress ก่อนนะครับที่ชื่อ AliExpress เข้าไปศึกษาเรียนรู้วิธีการทำงานของเว็บนี้นะครับ แล้วก็ไปเรียนรู้ เพื่อให้เข้าใจถึง วิธีการกระบวนการ นะครับเมื่อเราศึกษาเรียนรู้กับมันได้แล้วนะครับ step ต่อไปเมื่อเรารู้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็ ลองหาสินค้านะครับหาสินค้า หาสินค้าในที่นี้ หาสินค้าที่ จะมาขายนั่นเองนะครับเราจะหาสินค้าที่มาขายจะมาขาย แล้ว เอามาขายอย่างเดียวไม่พอต้อง มีกำไรด้วยนะครับเราก็ต้องเช็คราคา ต้นทุนเช็คราคาขายถ้ามีกำไรปุ๊บเนี่ยแล้วก็ เรียกว่า รวบรวมเอาไว้นะครับรวบรวมเอาไว้ หมายตาไว้ นะครับ ให้มากที่สุด นะครับ แล้ว step ต่อไปเมื่อเราเลือกสินค้าได้ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเลือกซัพพลายเออร์หรือเลือกผู้ขาย หรือเลือกโรงงานที่เราจะสั่งซื้อนั่นเองนะครับ วิธีการเลือกเนี่ย มีรายละเอียด detail พอสมควรนะครับผมจะบอกคร่าวๆ ก็คือเลือกผู้ขายที่ มีประสบการณ์ มี feedback ดี มีอายุ การ ขายนานพอสมควร มีการสื่อสารที่ดีมีการบริการที่ดีแบบนี้ นะครับเลือกให้ได้แบบนี้ นะครับเมื่อเราเลือกได้ซัพพลายเออร์เลือกสินค้าได้ step ต่อไป ก็เป็นการทดลองสั่งสินค้านะครับ นี่แหละมาถึงขั้นตอนการสั่งสินค้าแล้ว นะครับ เราก็ลองสั่งสินค้า แล้วให้มาส่งหาเรา ก่อนเพื่อเป็นการ test ตลาด test สินค้า test ระบบว่า วิธีการทำงานการนำเข้า นะครับการขนส่ง แล้วก็มาดูเมื่อถึงเรา เนี่ยมันมีมันมีระยะเวลาการจัดส่งกี่วัน ขนส่งแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ได้เรียนรู้ แล้วก็เมื่อเมื่อของมาถึงเราเนี่ยเราก็ได้ดูแพ็กเกจจิ้งดู ดูหีบห่อว่า เขา แพ็คของมาดีไหม แล้วเราก็เปิดสินค้าดูทด เห็นสินค้าเนี่ยคุณภาพสินค้าดีไหมแบบนี้นะครับ เมื่อเราเรียนรู้ทั้งหมดแล้วว่าโอเค สินค้าคุณภาพก็ดี นะครับกระบวนการเราเห็นภาพแล้วเราเรียนรู้แล้ว แล้ว เราก็ได้ข้อสรุปว่าสินค้าโอเคดีไหม ซัพพลายเออร์ บริการเราดีไหม เรา สื่อสารกับเขาเขาโต้ตอบกับเรา ดีไหมอย่างนี้ นะครับ เมื่อมันโอเคหมด สินค้าได้ซัพพลายเออร์ได้ นะครับ เราก็ ถึงเวลาที่เราจะทำเงินกับมันแล้วนะครับ ถึงเวลาที่จะทำเงินกับมันแล้ว เราก็ ทดลองขายเลยนะครับ เอาขึ้นขายเลย เอาสินค้าชิ้นที่เรา test ชิ้นแรก ก่อนก็ได้ขึ้นขาย นะครับ โดยที่เราจะไม่ต้องสั่งซื้อชิ้นที่สองไง นะครับ ชิ้นแรกเนี่ยเราทดสอบ ถ้าชิ้นแรกมันเราเราดูสินค้าแล้วมันคุณภาพดีอยู่แล้ว เราไม่ได้ใช้เราก็เก็บเอาไว้ เพื่อเอาไปขายต่อได้เห็นไหมครับ แล้วเราก็เอาสินค้าชิ้นแรกขึ้นขาย นะครับ ถ้าเกิดมันขายได้เราก็พร้อมส่งเลยเพราะเรามีของหนึ่งชิ้นแล้ว แล้วถ้าเกิดขายได้อีกชิ้นที่สองเราก็ไม่ต้องซื้อก่อนนะครับ ขายได้แล้วค่อยไปซื้อเห็นไหมครับ ขายได้แล้วค่อยไปซื้อ นี่แหละ เมื่อถึงจุดนี้เราก็ ทำเงินสำเร็จแล้ว เรามี เราได้ มีโอกาสทำเงินกันแล้วนะครับ มีโอกาสทำเงินแล้ว แล้วเราก็มีธุรกิจแล้ว มี เราก็รู้วิธีการขายแบบไม่สต็อกได้แล้ว มันก็ถึงเวลาที่เราจะทำธุรกิจเต็มตัวนะครับ หลังจากเราเป็นแล้วเนี่ย เราก็ หาสินค้าทำแบบเดิม วนลูปทำแบบเดิม หาสินค้าหาซัพพลายเออร์ใหม่ หรือ ซัพพลายเออร์เดิม ซัพพลายเออร์เดิม ถ้าซัพพลายเออร์เดิมดีอยู่แล้ว หาสินค้าของซัพพลายเออร์เจ้าเดิม วนเวียนอยู่อย่างนั้น หรือภายในร้านนั้นเอาให้หมดเลยไปขึ้นขาย นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็ทำเงินให้เราทำเงินให้เราหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้น สินค้าเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากหนึ่งเป็นสองเป็นสิบเป็นยี่สิบเป็นร้อยเป็นพัน นะครับ ถ้าเรามีหลายซัพพลายเออร์ เห็นไหมครับ เราก็เหมือนกับว่าเรามีแหล่งแหล่งแหล่ง หลายหลายแหล่ง ธุรกิจเราอาชีพเรามันก็โตขึ้นโตขึ้น สิ่งที่ผมบอกว่ารายได้มันจะทวีคูณแบบกราฟ ก็คือแบบนี้นั่นเองนะครับ มันเริ่มจากศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้ว รายได้แบบออนไลน์ ขายแบบออนไลน์แบบนี้ ไม่มีตกนะครับ มีแต่ดีขึ้นดีขึ้น แล้วยิ่งอนาคต ธุรกิจออนไลน์ ยิ่งดีกว่าวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะดีกว่า ในอดีต อนาคตก็ยังดีขึ้นไปอีก ถูกไหมครับ ไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่า ออนไลน์ เป็นอาชีพที่ มีอนาคต นะครับ มีอนาคตอีกไกลนะครับ แล้วก็มันเป็นปัจจุบันแล้วเป็นอนาคตด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น confirm เลยนะครับ confirm เลย ว่า เราต้อง ขายบนออนไลน์ หรือมีธุรกิจบนออนไลน์นะครับ ทีนี้ ขายที่ไหนนะครับ จะขายที่ไหน ขายที่ไหนเนี่ยแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนได้เลยนะครับ ขายได้ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับ ถ้าใครถนัด Facebook ก็ขายบน Facebook เอามาขาย Facebook Live ขายโพสต์ขายบน Facebook ขายบน Shopee หรือ ถ้าจะให้ดีที่สุด ให้ขายบนเว็บไซต์ นะครับ ผมจะบอกว่า ถ้าขายบนเว็บไซต์ คุณจะ สามารถ ทำ ขายแบบไม่สต็อกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ขายแบบไม่สต็อกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม และ ไม่ต้องใช้เงินทุนตัวเอง เพราะคุณจะรับเงินจากลูกค้าก่อน เข้าบัญชีเราก่อน สั่งจากเว็บ หมายความว่าลูกค้าต้องสั่งซื้อชำระเงิน สินค้าให้เราก่อน เงินก็เข้าบัญชีเราก่อน อันนั้นแสดงว่าคำสั่งซื้อนั้นเราได้เงินเรียบร้อยแล้ว เงินก็เข้าบัญชีเราแล้ว เราก็หักกำไร เข้ากระเป๋าเรา หักกำไรเอาไว้ นะครับ ที่เหลือ ก็เหลือเป็นต้นทุนถูกไหมครับ เอาต้นทุนซึ่งไม่ใช่เงินเราอีก เป็นเงินของ ลูกค้าที่สั่งซื้อ ไปซื้อสินค้า กับซัพพลายเออร์ที่เราเอาสินค้ามาขึ้นขาย เห็นไหมครับ อันนี้คือเห็นภาพใช่ไหมครับว่าเราทำเงินโดยที่ ไม่ต้องใช้เงินทุนของเราเองสักบาทเดียว แล้วไม่ต้องสต็อกด้วย ถ้าเราขายบนเว็บไซต์ เราจะทำแบบนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะทำแบบนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ ถ้าคุณขายมีสินค้าร้อยชิ้น คุณก็สามารถที่จะทำขายแบบไม่สต็อก ไม่ต้องสต็อกเลยทั้งร้อยชิ้น นะครับ แต่ถ้าคุณขายบน Shopee Shopee จะให้ Shopee มีมีนโยบายว่าให้ขายแบบไม่สต็อกหรือ Pre Order ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีร้อยชิ้น คุณจะสามารถขายแบบ Pre Order หรือแบบไม่สต็อกได้แค่ สิบ ชิ้น เห็นไหมครับ นี่คือข้อแตกต่าง เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องมีเว็บไซต์ด้วยนะครับ อันนี้เป็น อ่าเป็นข้อแนะนำเป็นข้อแนะนำแล้วก็คงไม่มีใครบอกคุณแน่นอนนะครับ เรื่องแบบนี้นะครับ ผมทำอยู่ ผมก็รู้แล้วก็เอามาบอกนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นความลับ ซึ่งไม่มีใครบอกนะครับ ว่าทำแบบนี้มันทำได้นะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลานะครับ ถ้าใครอยากทำแบบนี้ได้ อยากจะมีอาชีพแบบนี้ทำเงินแบบนี้นะครับ ใครคิดว่าเหมาะตัวเองถนัดนะครับ เกิดไอเดียทำเงิน ซึ่งผมในสมัยแรกๆ มันผมผมไม่ได้เห็นรู้วิธีหลักการแบบนี้ ผมปิ๊งขึ้นมาทันที แล้วก็นี่แหละมันเป็นอาชีพที่อาชีพในฝันของผมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพในฝันของคุณนะครับ แล้วอยากจะทำแล้วอยากจะเรียนรู้ ผมมีคอร์สออนไลน์สอนนะครับ คอร์สออนไลน์สอนการขายแบบไม่สต็อกนำเข้าสินค้าจีนแบบไม่สต็อก หรือเรียกว่า dropship นะครับ ราคาจาก เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าในไลฟ์นี้ผมจะให้ราคาพิเศษเหลือ ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ ผมสอนตั้งแต่เริ่มจากศูนย์จนคุณทำเงินได้เลยอะ่ะ เรียกว่าเป็นเลยอะ่ะครับ เริ่มจากศูนย์จนคุณคุณถึงขั้น advance เลยนะครับนำเข้ามาขายแบบไม่ต้องสต็อก ที่ผมพูดมาทั้งหมดนั่นแหละ ผมจะสอนคุณทั้งหมดเลยนะครับนั่นคือคอร์ส dropship หรือขายแบบไม่สต็อกนะครับ แล้วเว็บไซต์ถ้าใครอยากมีเว็บไซต์ คุณก็จะสามารถที่จะมา dropship หรือขายแบบไม่สต็อกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มบนเว็บไซต์ส่วนตัวของคุณ ผมก็มีคอร์สออนไลน์สอนการสร้างเว็บไซต์ด้วยเช่นกันนะครับ คอร์สออนไลน์สอนสร้างเว็บไซต์ ราคาเต็ม เก้าพันเก้าร้อย ราคาพิเศษสำหรับวันนี้ผมให้ สามพันเก้าร้อย นะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ คุณจะมีเว็บไซต์ มีโดเมน มีร้านค้าตัวเอง แล้วถ้าคุณทำ dropship คุณก็มีที่ขาย มีที่ขายบนเว็บไซต์ส่วนตัว ทำเงินแบบ dropship ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เท่ากับว่าครบนะครับ ครบขั้นตอนทั้งหมด ทำเงินทั้งหมด คุณก็จะมีการทำเงินแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บนออนไลน์สำเร็จนะครับ หรือถ้าใครต้องการ ซื้อทั้งสองคอร์สนี้เลยนะครับ ก็เป็นแพ็คคู่นะครับ ซึ่งจากราคาที่ลดแล้วเนี่ยมันราคาประมาณ เก้าพันแปดร้อย นะครับ ถ้าใครซื้อสองคอร์สนี้ เป็นแพ็คคู่ผมจะให้ราคาพิเศษ เหลือ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เหลือ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น คุณจะได้แพ็คคู่ สองคอร์สเลย ก็คือได้คอร์ส dropship คอร์ส เว็บไซต์นะครับสองคอร์สเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับ ทาง inbox ก็ได้ทางคอมเมนต์นี่ก็ได้นะครับ ทักมานะครับ ว่าสนใจเรียนคอร์ส นะครับออนไลน์นะครับ ผมสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้น จนถึง ขั้น สูงเลยนะครับ คุณสามารถที่จะ นำเข้า แบบไม่สต็อกเป็นทำเงินบนออนไลน์เป็นนะครับ วันนี้ ต้องออนไลน์เท่านั้นนะครับ ต้องออนไลน์เท่านั้น ถ้าใครคิดว่า อาชีพ แบบทำเงินบนออนไลน์ แล้ว บางคนก็จะมีปัญติดขัดมีปัญหาว่า อยากทำ ไม่รู้อะไรเลย ก็ ลงเรียนกันนะครับ มาลงเรียนกัน บางคนติดขัดว่า อยากจะมีรายได้ แต่ จะอ้างว่าไม่มีเงินทุน คอร์สนี้ วันนี้ ผมมาบอกนะครับว่า ไม่จำเป็นต้องมีเงินทุน คุณก็ทำเงินได้ แบบที่ผมสอน นะครับ แบบที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นนะครับ ใครเข้ามาทีหลังก็ ย้อนฟังกันนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ คนที่ อยากจะมีรายได้ อยากจะมีอาชีพ อยากจะมีธุรกิจบนออนไลน์ โดยที่คุณ ไม่จำเป็น จะต้องใช้เงินทุนก่อน ก็ได้ ถึงแม้คุณจะมีเงินทุนเยอะแยะ หรือไม่มีเงินทุน หรือไม่เคยรู้คอมพิวเตอร์ ผมสอนให้คุณทำเป็นได้หมดนะครับ ข้อดีคือ เมื่อคุณทำแบบนี้คือคุณไม่ต้องสต็อกของ คุณไม่ต้องลงทุนเงินก่อน สองข้อนี้มันก็สุดคุ้มแล้วนะครับ คุณมียอดขายก่อน นะครับ ขายได้ก่อนแล้วค่อยไปซื้อ ไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้วนะครับ โอเค ใครเข้ามาก็ฝากกด ไลค์กดหัวใจกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ